วันนี้เราจะมาตัดต่อขั้นเทพนะครับ อาจจะได้ยินเสียงเพลงนะ อาจจะรบกวนหน่อยนะ คุณเห็นในบ้านไหม เดี๋ยวผมจะวาร์ปเข้าไปได้นะครับ โอเคนะครับ วันนะ วัน เฮ้ย ชี้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยววาร์ปไปตรงด้านนอกดีกว่า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผมวาร์ปได้ครับ วาร์ปไปไหนดี เฮ้ย วาร์ปไปหาหมาดีกว่า เฮ้ย เอ้า นอนหมานี่ เราจะวาร์ปไปตรงชิงช้ากันนะครับ อุ๊ย ฮะ เฮ้ย ชิงช้านี่หว่า โอ้ย นั่งเล่นสักหน่อยแล้วกันเนาะ อุ๊ย นี่คือชิงช้านะครับ สามารถเฮลิคอปเตอร์ได้นั่นเอง ทุกคนอยากเวียนหัวไหมล่ะ ดู ทุกคนดู ทุกคนดูตรงนั้น ทุกคนนะ ไหนวะ เดี๋ยวเรานะครับ จะวาร์ปไปตรงหน้าประตูนะ อุ๊ย มาแล้วว่ะ วาร์ปเข้าบ้านก่อนดีไหม อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มาเฉย คือผมมาได้ไงก็ไม่รู้นะครับ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะมาสอนตัดต่อนะครับผม ใครอยากตัดต่อกับขั้นกลางนะครับ มาที่ผมได้นะครับ จะสอนนะ โอเค บายละ บายกับคำเบอร์ๆ ถ้าก็อย่าลืมกดตามใจคลิปนี้ให้ต่อดีกว่า อย่าลืมไปติดกระดิ่งหมด แล้วก็อย่าลืมดูคลิปที่ดูยอดขึ้นด้วยนะครับ ยอดวิวตกมาก ซึ่งผมคือทำนะครับ นี้คุณ